มื้อนี้ก็คือสิคือเก่าล่ะจ้ะ แต่ทิพย์ก็สิไปเบิ่งแม่เพิ่นเอาหญ้าให้งัวนำ แต่ก็สิบ่ได้ข้ามไปดอก มันไกลเติบอยู่นะ พอแม่เพิ่นแบกเข่ง งัวกะย่างนำก้นเพิ่นเลย ก็แปลกอยู่ดอก <laughs> หรือจึงย่างนำเร็วแท้ ก็บ่ค่อยเข้าใจงัวคือกัน แต่มันก็เล็มหญ้ามาตลอด จั่งใดจั่งบ่ฮู้จักอิ่มแหน่ พู้น พู้น มันประชันความรุนแรง <laughs> มักมักตั่ว มักหยอกกันแบบนี้แฮง จนว่าคนตกใจบางเทื่อ พู้น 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 มันเฮ็ดอิหยัง โอ้ย หยอกกันแฮงโพด โอ้ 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 <laughs> โอ้ยเนาะ งัวนี่ก็ได้ มักมัก มักเฮ็ดให้คนตกใจ คือเป็นจั่งซั้นล่ะบัดนี้ หรือยังบ่ทันได้ได้บ่ ความแฮงนะ นั่น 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 มักซนกัน <laughs> เอาเข้าไปบัดนี้ เอาเข้าไปเอื้อยกับน้อง พู้น แม่เพิ่นก็ย่างกินหญ้าเซยอยู่ ลูกหยอกกันแฮงส่ำใดก็บ่สนใจ สนใจแต่กับหญ้า อ้าว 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 บัดนี้ อ้าว <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ โอ้ อย่ามาทางนี้ก็แล้วกัน ขอร้องหลายๆ อ้าว อ้าว ดิ้นไงกุบถีบเลยบัดนี้ เอ้า โอ้ยเนาะ ไงคักไงแน่ เหมาะกันกับบรรยากาศแบบนี้แฮง ลมก็แฮง งัวก็แฮง สงสัยห้าว บ่ได้หยอกกันแบบนี้โดนละ มาพ้อกับลมแบบนี้แฮ่งคัก อ้าว คือเสยล่ะบัดนี้ เมื่อยแล้วบ่ ฮะ เมื่อยแล้วบ่ หรือเห็นว่าคนจอบเบิ่ง ก็เลยเซา คนก็เมื่อยคือกันล่ะตอนนี้ นั่น เอาอีกล่ะ สิชนกันอีกล่ะ <laughs> โอ้ย ท่าเพิ่นโหดแท้ใด อย่าเข้าไประวังเขาชนกันใส่แน่นะ บ่แม่นซะแล้ว บ่แม่นซะแล้วบัดนี้ โตบ่เกี่ยวก็เข้าไปชนเขา โอ้ เบิดแฮงหยอกกันแล้วก็ไปติล่ะบัดนี้ ไปตั้งด่าน บ่ได้ตั้งด่านมาโดนล่ะ แต่บัดนี้ก็ตั้ง <laughs> นั่น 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 เบียดน้องแล้ว <laughs> กำลังอยู่ซื่อๆ ได้เด้อนี่ มื้อวานก็ยืนเป็นระเบียบดีแฮง มื้อนี้ก็เอาแหน่จักหน่อยหนึ่ง เพื่อความสดชื่น แต่ละมื้อก็แล้วแต่อารมณ์ของงัวคือกันล่ะ แต่ละมื้อก็บ่อยากเฮ็ด แต่ละมื้อก็อยากซนกันแหน่อยู่ นั่น นั่น สิเอาอีกแล้วนั่น <laughs> โอ้ย สิแม่นมันโพด ซนกันล้มใส่ลวดไคแน่เนาะ <laughs> ว่าเป็นหยังมันคือได้กินเฟืองอยู่ตัวเดียว โอ้ สงสัยสิรู้สึกว่ามันสิม่วนบ่จักคือได้กินเฟือง บ่มีคน บ่มีตัวใดมาแย่ง ตัวมักซนกะบ่ได้สนใจเฟือง พู้น อยู่ตัวเดียวนี่สงบเสงี่ยมดีแฮง สิยืนอยู่หม่องใดก็ได้ แซ่บบ่ <laughs> บ่กล้าเข้าใกล้ดอก เป็นจั่งใดวะ คือบ่ขึ้นจักเทื่อ หมู่เขาขึ้นจนว่าสิมีลูกอยู่แล้ว น่ะ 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 แนมมาแล้วนี่ ย่างแถวนี้ก่อนดอก ย่างรับวิตามินซีเนาะ พ้อความหนาวมาหลายมื้อแล้ว เทิงเย็นเทิงหนาว จนว่าคิดว่าเจ้าของจะสิลบไปเป็นหวัดอยู่บ่เท่านั้นล่ะ คิดได้ส่ำนี้แต่ละมื้อ เพราะว่าก็บ่ค่อยถูกกับบรรยากาศแบบนี้นำนะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็น สภาพอากาศ <laughs> บ่ค่อยอันนี้ปานใด แต่บางเทื่อก็รับได้อยู่ดอก ร่างกายรู้สึกว่าสิแข็งแรงอยู่ เพราะว่าได้ย่างออกกำลังกาย ก็เลยบ่ค่อยสิรู้สึกว่าเจ้าของสิเป็นนั่นเป็นนี่ปานใดนะ ก่อนว่าเป็นหยังมันคืออยู่ตัวเดียว อย่าซนเด้อ แม่แฮ่งซอมอยู่มื้อนี้ ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้น เพราะว่าครบรอบมันพอดีนะ เพิ่นก็เบิ่งตลอดเลย เบิ่งอวัยวะเพศมัน ว่ามันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ มันสิเหี่ยวหรือมันสิ <laughs> ตรง ถืกจอบถืกซอมตลอด เล็มหาอิหยังน้อบัดนี้ คือจั่งบ่เห็นแนวที่สิกิน เล็มหาหยังน้อ ลองเบิ่งก่อนนา ว่าสิเข้าบ่ได้ หือ ข้องบ่ เอาเข้าไปบัดนี้ ออกได้บ่เนาะ เบิ่งสิซอย ซอยงัวก่อน งัวข้อง <laughs> เชือกนี่ก็ถืกกันกับหญ้าดีคักแหม เพื่อสิเอาออกได้ แน่นแฮง ไปละพุ้น ออกจากหญ้าได้แล้วก็ไป <laughs> ไปไสน้อ ไปหาคู่หูเพิ่นบ่ ถืกกันคัก อยู่นำกันแบบอันนี้เลย แบบบ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลย <laughs> บ่เคยชนกันจักเทื่อ สงสัยชาติก่อนเป็นแม่กับลูกบ่จัก ชาตินี้จั่งถืกกันปานนี้ อยู่ซื่อๆ กะ <laughs> อันนี้เฉยเลยเนาะ <laughs> แปลกแฮง สงสัยบ่มีแนวเว้าแล้วล่ะ ย่างเร็วกว่าเก่าว่ะ มันไปไสน้อบัดนี้ โอ้ หาหญ้า เบิ่งแต่ละโตงัว ร่าเริงได้คราวเดียว สงสัยย้านบ่ได้กินหญ้าบ่จัก คือจั่งเซา พู้น หากินไผกินมันล่ะ ตัวนั้นก็อยู่ได้แต่แถวๆ คอก หาหยังกินก็บ่ได้ ดอกคูณ <laughs> น่า ใกล้สิได้กินหญ้าแล้ว ใกล้สิเต็มเข่งละ มื้อนี้แม่เพิ่นเกี่ยวหญ้าคนเดียว พ่อเพิ่นไปเอาของ สิเกี่ยวจักคนจั่งใดก็ได้กินคือเก่าล่ะ หญ้า บ่ได้อดจักมื้อ น่ะ ตัวแนมก็แนมแนม <laughs> แนมแบบบ่หยุดบ่หย่อน น่ะ บางโตก็เล็มหญ้าท่า บางโตก็บ่เล็มเลย ย้านอิ่มก่อน ก็เลยยืนท่าเลยบัดนี้ หือ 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 เลียหยังน้อบัดนี้มาล่ะ เออ <laughs> ถอยล่ะ มื้อนี้ก็ลมแฮงกว่าแดดอยู่เนาะจ้ะ มันก็อุ่นๆ อยู่ดอก แต่ก็มีเย็นออกมาแหน่อยู่นิดหนึ่ง แต่เย็นบ่แฮงมื้อนี้ พอได้ย่างเลาะอยู่ดอก ย่างตากแดด ยามหนาวไคกว่าย่างตากยามร้อนอยู่ คันตากยามร้อนนี่บ่ไหว สิเป็นลม นั่น นั่น <laughs> ย่างเข้ามาดีดีตั๊ว สิชนเขาติล่ะ เออ ก็ย่างหนีเด้อ บัดนี้คนก็ได้ ย้านงัวชนกันใส่ หลบไปอีกก่อน โอ้ ว่าสิย่างไปทางนั้น บ่กล้าย่างเลย โอ้ย เบิ่งแหน่ มาแย่งหม่องเขา เขายืนอยู่ดีๆ ย่างเข้ามา นี่ก็แล่นหนีเลยบัดนี้ งัวตัวอื่น ยังจั่งมักไล่แท้ บ่อยู่หม่องไผหม่องมันจักเทื่อ อยู่หม่องเจ้าของนี่มันยากแฮงแฮง งัวตัวนี้ มักแย่งแต่หม่องของหมู่ นั่น ตัวนั้นก็มาละ <laughs> โอ้ บ่มาแหม นั่น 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 เริ่มเคลื่อนไหวละ ตัวนั้นก็บ่ออกจากคอกเฟืองจักเทื่อ อยู่แต่หั้น เออ ออกมาแล้วแหม <laughs> นิดหนึ่ง ตัวนี้ <laughs> มันสิย่างไปไสอีกอยู่วะ อ้าว ย่างหลบว่าจัก โอ้ย จะแม่นแหนคักแหนแน่ บ่มีแนวสิแหนก็ยังกุมแหนอยู่ เอ้า ก็ย้อนตัวนี้บ่จักคือมันจั่งอ้วนกว่าหมู่ บัดยามเข้าคอกยามใดก็ได้ มันเล็มดี มันแหนดี อ้าว <laughs> หลกซ้ำ บ่ได้เกิดดอกเนาะหญ้า น่ะ เบิดฮากเลย บ่เกินซ้ำ โอ้ กลืนอยู่แหม เอาเบิดฮากเลยบ่ บ่ได้เกิดดอกเนาะ <laughs> ดีได๋ แม่ยังปลูกไว้หลายหม่องอยู่ เล็มดีดี งัวก็ได้ เล็มจนว่าคนรู้สึกว่าเสียดายหญ้า เล็มดีโพด นี่ล่ะคือผลลัพธ์ของการเล็มหญ้าดี อ้วนจนว่า เข้าคอกยามใดบ่มีหม้องว่าสิเห็นกระดูกเลย กินดีไปตลอดไคแหน่ จั่งสิบ่ได้เห็นตอนมันจ่อย นะ จั่นแจ่มก็เอาอันคาง <laughs> คางก่ายไม้ไผ่ โอ้ สีไปเบิดแล้ว ย้อนจั่งซี้บ่จักคือไม้มันจั่งเหลื่อม อ้าว แล่นไปเรื่อยๆ หลงเข้ามาแต่หม้องงัว จั่งใดจั่งเป็นจั่งซี้ เผลอคราวเดียวก็มาฮอดงัวละ นั่น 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 ไล่เขาแล้วนั่น ไล่เขาแล้ว โอ้ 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 โอ้ย คือเป็นตาซังแท้เนาะ นั่น นั่น เอาอีกละ เอาอีกละ เป็นหยังมันคือบ่คล่องแหน่วะ ล่ะงัวตัวนี้นี่วะ เขาเลยอยากให้มันคล่องเองนะแม่เดียวนี่ <laughs> เขาอยากให้อีหมอนทองคล่องเอง เขาบ่อยากให้งัวตัวอื่นคล่อง <laughs> มันจั่งสิตำไผบ่ได้ งัวโพดงัวโพ งัวบ่ฮู้ บ่ฮู้จักหมู่จักฝูง บ่คือตัวนี้ ตัวนี้มันตำหยอกเด้ตัวนี้ หยอกคนดีดี ตัวนี้ก็คือกัน หยอกคนดีคือกัน <laughs> แต่ตัวนั้นบ่หยอก ตัวนั้นมันเอาจริง จั่งใดจั่งมักแฮงแท้เนาะ มักซน มักซนเขาแฮงตัวนี้ มักเบ่ง เป็นยามเขาบ่ย้านก็เฮ็ดให้เขาย้านเด้ตัวนี้นี่ เบ่งดีแฮง นั่น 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 สิชนเขาอีกล่ะ ดีได๋มันย้านตัวนี้ ตัวนี้มันย้านแฮง มันบ่กล้าเข้าใกล้เลย นั่น ชนฮอดงัวน้อย แต่ขนาดลูกเจ้าของยังบ่เว้นได้บางมื้อ ดีได๋ อันงัวน้อยมันแล่นเร็วอยู่ มันบ่ถืกชน นี่ ซุมนี้ย้านมันเบิด ตัวใหญ่กว่าหมู่ก็ยังย้านมัน มื้อนี้ว่าแต่สิได้มาเบิ่งงัวแล่นเล่นกันม่วนๆ แท้ๆ บ่แม่น ย่างไปย่างมาดันพ้องัวขี้โกง งัวบ่ยอมไผ งัวมักชนหมู่ ละงึดแฮง ตอนแรกๆ นะว่าเห็นสิเป็นอิหยัง ตอนเอามาตอนแรกๆ นั่น พอเอางัวตัวอื่นมา มันก็ดันเบ่ง มันบ่อยากให้งัวตัวอื่นเข้ามาสนิทกับมันบ่จักคือ เห็นงัวตัวใดมาก็เฮ็ดใส่ เฮ็ดให้เขาย้าน มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ ตอนทีแรกว่าแต่สิบ่ได้จ่มให้งัว เอาไปเอามาดันได้จ่มให้งัวซ้ำ บ๊ายบายจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่